จะมาเช็คพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้จะใช่เรื่องราวของคุณหรือไม่นะ ถ้าฟังแล้วใช่ใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อ ถ้าไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงก็ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรวมคลิปดูดวงสุ่ม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณ ถ้าใครสนใจจะดูดวงเป็นดวงของคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวสามารถดู contact หน้าโปรไฟล์ได้เลย อ่าโอเค ไม้ไพ่ดูแบบความสัมพันธ์ก่อนนะ ว่าใช่ไม่ใช่ใกล้เคียงหรือไม่นะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Fool นะคะ จริงๆคุณกับเขานะ จะบอกว่าไม่มีสถานะก็ใช่นะคะ หรือว่าคุณกำลังดีลกับคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนแน่นอน คนคนนี้เป็นคนที่ยากที่จะให้ความชัดเจนกับใคร เพราะเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระ ทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองไปหมดนะคะ เผลอๆเขาอาจจะแบบมีคนคุยหลายคนด้วยนะคะ มีความเจ้าชู้เล็กๆ แต่เขาเป็นคนน่ารักนะคะ friendly กับทุกๆคนเลย ใบต่อมานะคะ หนึ่งดาบ เขาเป็นคนฉลาดมากๆนะคะ จริงๆคุณกับเขาอะเป็นคนที่มีความฉลาดพอเพียงใกล้เคียงรู้ทันกันไปหมดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อืม ไม่มีสถานะนะ แต่ชัดเจนว่าต่างคนต่างชอบกัน เออ ใบต่อมานะคะ เก้าเหรียญ ตัวคุณเองนะคะ ก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่น้อยไปกว่าเขาเลยนะ คุณอยู่ได้โดยไม่มีเขา จริงๆคุณก็รักความโสดใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาก็ทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจเหมือนกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงดีล่ะ ต่างคนต่างอยู่ แต่ก็เวลาอยู่ด้วยกันก็ เออ ถูกคอกัน ถูกจริตกันนะคะ สองไม้เท้า คุณกับเขาอาจจะห่างกันนะคะ ไม่ค่อยพูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อนก็ได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ว่างก็มาเจอกันนะคะ แล้วก็หายไปแล้วก็กลับมานะคะ แต่ว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าไม่ได้ค่อยเจอกันบ่อยในช่วงนี้นะคะ หรือบางความสัมพันธ์นะ ก็จบกันแล้วไปด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในระยะห่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่แม่หมอเจอเปิดเจอในคลิปนี้คือเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ค่อนข้างต่างคนต่างอยู่นะคะ เขาเป็นคนรักอิสระ ส่วนคุณก็เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ง้อนะคะ แล้วก็เฉิดฉายมีคนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปนะคะ บางคู่ก็อาจจะจบกันไปแล้วนะคะ อืม นะ มาดูกันว่าคุณกับเขาจะตัดขาดกันได้จริง จะหลุดพ้นกันจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่นะคะ สามใบเท่านั้น นะ โอเค ใบแรกนะคะ อุ๊ย The Hierophant นะ